อย่างนี้ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะคุณก็หลอกเรามาเดินทางตั้งไกล คุณจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีการเดินทางมาแล้วเราจะไป แต่ถ้าไม่ เราถือว่าคุณดูถูกเรา เรามาตามกฎหมายใช้สิทธิ์ตามที่เราจ่ายตังไป แต่ถ้าคุณคิดว่าเราคือตัวน่ารังเกียจ แสดงว่าคุณเห็นเราเป็นไส้เดือนกิ้งกือไม่ใช่เพื่อนมนุษย์ แล้วคุณจะอ้างว่า เราทำให้ แขกของคุณกลัว เราไม่ได้มาข่มขู่คุกคามหรือปิดแต่เรามาใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ในการจ่ายตังค์เพื่อจะขอใช้เช่าสถานที่ในการจัดเสวนา ไม่ใช่จัดการประท้วง แต่ ลูกน้องคุณก็บอกตัวแทนของเราว่ารอเวลาที่จะจัดห้องประชุมไม่ใช่สามารถทำได้เลยแต่ลงไอ้ห้องพักน่ะจองได้แล้วสิบห้องแล้วเราก็มาเมื่อมาแล้วคุณบอกว่าอยู่ดีๆเรามาทำให้แขกคุณกลัวแล้วก็ปิดกิจการแล้วปล่อยให้เรากลับคุณนึกว่าเรามาง่ายเหรอเนี่ย ก็ยินดีชำระให้ เอาเถอะลูกพอตบมือจบยุติ เออ แต่นี้แหละ เราก็ต้องใจกว้างไงบอกแล้วเดี๋ยวเราไปหาโรงแรมเสวนาใหม่
ที่โรงแรม เอส ซี Park พอไปถึงโรงแรมใกล้ๆเที่ยงเนี่ย แกนนำรวมถึง กาดเนี่ย ใช้ผ้าไปปิดกล้องวงจรปิด แล้วใช้แผงเหล็กปิดทางเข้าออก ปิดล็อกกุญแจ โรงแรมเห็นท่าไม่ดีก็เอากุญแจมาคล้องประตูทางเข้า เพราะเกรงว่าจะวุ่นวายหลวงปู่พุทธอิสระก็บอกแล้วบอกว่าเนี่ยให้คนมาจองไว้เปิดจองห้องพักไว้วางเงินจองไว้ สี่พันสองร้อย กะว่าจะมาพักร่วมกันประมาณสิบห้อง แล้วก็ขอเปิดห้องสัมมนาด้วยเพราะว่าจะเชิญชาวนาเนี่ยมาร่วมประชุมกันเพื่อหาทางออก ทางโรงแรมก็ส่งผู้จัดการมาคุยฮะคือนายเอกวิทย์ออกวีหาผู้จัดการทั่วไปออกมารอรับบอกว่าโหให้เข้าไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันวุ่นวาย เกรงว่าเดี๋ยวจะสับสน เดี๋ยวลูกค้าจะหนี หลวงปู่พุทธอิสระก็บอกอ้าววางเงิน มัดจำไว้แล้วไม่เข้าได้ไง แล้วเนี่ยชาวนาเขาก็มาสมทบ เขาก็มีทั้งค่ารถค่าน้ำมันมีรถทัวร์แปดคัน มาสมทบมากะว่าจะมาประชุมกันที่นี่เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของโครงการจำนำบรรยากาศเมื่อวานก็เลยตึงๆอยู่ฮะเนี่ยครับคือเมื่อวานหลวงปู่พุทธอิสระก็บอกครับบอกว่ามาใช้บริการไม่ได้มาปิดโรงแรม โรงแรมปฏิเสธก็เสียหายสิเพราะว่าคนเขาเดินทางมามีทั้งค่ารถทัวร์แปดคันค่าน้ำมันค่าเสียหายรวม แปดหมื่น รถขนาดเล็กหลายคันอีก สี่หมื่น รวมแสนสองว่าไงแต่ท้ายสุดโรงแรมตัดสินใจจ่ายแสนสองนะครับรวมถึงเงินจองที่จองเอาไว้ สี่พันสองร้อย เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีตัวแทนทางฝั่งตำรวจเนี่ยเขาบอกอ่ะงั้นควักให้ สี่พันสองร้อย ก็กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยถอนกำลังกลับไปฮะนี่ก็ส่วนหนึ่งที่เมื่อวานมียุ่งๆอยู่นะครับ